แต่เราสละตายกับพ่อเราคือพระพุทโธ นั่นแหละ พระพุทโธตัวเดียวนั้นครอบโลกกธาตุครอบสามแดนโลกธาตุ ไม่มีศาสตราวุธไม่มีฤทธิ์เดชใดๆที่จะเหนือฤทธิ์เดชของพระพุทโธได้ นั่นไม่มีฌานไม่มีอภิญญมอภิญญาใดๆที่จะเหนือพระพุทโธได้หลวงปู่กล้าท้าในสามแดนโลกธาตุ หลวงปู่พูดเสมอว่าไม่มีฤทธิ์เดชใดๆที่จะเหนือพระพุทธเจ้าได้ เหนือฤทธิ์เดชของพระพุทธเจ้าได้ในสามแดนโลกธาตุ ท้าได้เลยลูกนั่น เจมากับตัวเองแล้ว กอบาทนั้นในขณะกอบาทนั้นคิดอะไรพุทโธอย่างเดียว ไม่เคยห่างจากพระพุทโธ นี่แหละเราจึงว่าพระพุทโธนี่เลิศพระพุทโธนี่ประเสริฐ ไม่มีศาสตราวุธใดๆที่จะทำลายพระพุทโธได้ ไม่มีฤทธิ์เดชใดๆที่จะเข้ามาก้าวกายก้ำกายหรือทำลายพระพุทโธได้ นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมันเองใครจะว่าภาวนานั้นดีใครจะว่าภาวนานี่ดีเออเรื่องของใครของมันนะ เดี๋ยวเรานี้ไม่เคยห่าง เอาที่ว่าตายก็ตายคาพุทโธนี่แหละว่า มันก็ซัดกันอยู่อย่างนั้น